เป็นไรอ่ะดูเศร้าๆ
โอ้พี่โดนหญิงทิ้งกันเนี่ยพี่
ทำไมอ่ะ
พี่ก็ดูดิเขาบอกรถผมอะพี่สีมันคนแก่สีมันคนแก่นั่งแล้วมันไม่ขาวไม่ดำมันดูแก่ครับพี่แล้วยังมีอีกนะพี่เขาบอกว่ารถผมอะรถมันเตี้ยขึ้นลงลำบากเขาบอกก้าวขาลำบากรถผมแม่งไม่เหมือนคนอื่นเขามีแค่2ประตูอะเขาบอกว่าแบบพาเพื่อนเขานั่งพาน้องหมาน้องแมวเขาขึ้นมันลำบากเศร้ามากเลยพี่ทำไมผมถึงไม่มีเหมือนคนอื่นเขา
การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมพบกันอีกครับผมมอเตอร์ Jewautocar วันนี้เรามาอยู่กับเจ้านี่เลยครับ BM นะครับ E36 นะครับเขียวเหนียวซับนะครับสีแท้นะครับโรงงานนะครับไม่ได้ทำสีนะครับรถเนี่ยเดิมทั้งคันนะครับเดิมทุกจุดนะครับสติ๊กเกอร์โรงงานอะไรอยู่ครบภายในสวยกิ๊บเลยนะครับเอางี้ดีกว่านะครับคุยไม่ถูกใจผมไม่ขายนะคันนี้อยากได้คนที่รักรถเอาไปใช้ต่อนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเขารักรถมากผมรับปากเขาว่าผมจะขายให้กับคนที่รักรถเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้สวยขนาดไหนนะครับผม คุณดูก่อนนี่ก่อนรถคันนี้นะครับบอกเลยครับไม่เคยตากแดดนะครับจอดในร่มตลอดคุณดูโลโก้ครับนี่รถปี 2000 นะโลโก้ยังใหม่นะครับใหม่กว่ารถตามด้านบางคันที่จอดตากแดดอีกนะคุณดูไฟเขานี่เป็นไฟแก้วนะเคาะไปเนี่ยไม่ใช่พลาสติกเป็นไฟแก้วนะครับยังใสกิ๊กอยู่เลยนะครับโคมข้างในไม่มีลอกไม่มีเหลืองนะครับสปอตไลท์ใช้ได้หมดนะครับคันนี้ชุดแต่ง M3 รอบคันคุณดูรอยแทบจะไม่มีนะครับชุดแต่ง M3 รอบคันเนี่ยทะเบียน669คันนี้ผมไม่ปิดเพราะว่าราคาที่ผมจะบอกได้ทะเบียนไปด้วยทะเบียน669นะครับเอาไปเช็คศูนย์วิภาได้เลยครับคันนี้เช็คศูนย์วิภาวดีตลอดนะครับ ACC นะครับถ้าจำชื่อศูนย์ไม่ผิดเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับห้องเครื่องนะผมให้ดูนะคันนี้ผมยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับแต่ให้ดูก่อนเลยว่าไม่อยากล้างเหตุผลคือให้ดูว่าของเดิมๆเนี่ยรถที่ลูกค้าใช้งานปกติเนี่ยซินเขาเนี่ยไม่รั่วไม่ซึมคุณเห็นไหมไม่มีรอยซึมนะครับจับไปเนี่ยยางเนี่ยยังเอามือจิกลงนิ่มๆอยู่เลยนะครับสีเนี่ยฝาเดิมๆซีดตามอายุนะครับแต่ว่าคันนี้ไมล์แค่ 90,000 เท่านั้นนะครับไมล์ 90,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับแท้รับประกันให้นะครับในตลาดเห็นขายตอนนี้ณวันนี้นะมีอยู่คันเดียวขายแพงกว่าผมด้วยเดี๋ยวผมค่อยเปิดราคาผมจะขายเท่าไหร่นะครับคุณดูติ๊กเกอร์นี่ติ๊กเกอร์แปะโรงงานนะครับอยู่ชัดไม่มีลอกนะครับไม่เคยทำสีภายในนะครับให้ดูข้างนู้นด้วยเบ้าโช้คข้างนู้นติ๊กเกอร์นะครับอยู่ชัดนะครับสภาพติ๊กเกอร์เนี่ยยังอ่านออกทุกตัวเลยอักษรอยู่เลยนะครับคันนี้สวยเดิมจริงๆนะครับเจ้าของรักรถนะครับพี่เขาขายเนี่ยเพราะว่าเขามีโปรเจกต์ซื้อตัวเก่ากว่านี้มาทำนะเก่ากว่านี้อีกนะครับเขาก็เลยขายคันนี้นะครับเนี่ยฝากระโปรงปิดชึบเดียวเสียงนิ่งเงียบกริบนะครับโครเมียมเขาเนี่ยยังไม่มีรอยหินเลยนะกระจังโครเมียมเขาเนี่ยยังไม่มีรอยหินเลยนะครับมาดูด้านข้างกันนะครับเพื่อนๆล้อเนี่ยชุดแต่งกับล้อเนี่ยเป็นของ M Sport หมดนี่โลโก้ M ชัดเจนนะครับแท้ รับประกันให้ครับของแท้นะครับยางเนี่ยเป็นมิชลินไพลอตแค่ยางนี้ก็หลายหมื่นแล้วนะคันนี้รู้สึกยางจะเป็นปี 20 นะครับคุณดูตีนตุ๊กแกเขายังอยู่ครบยางเนี่ยดอกแน่นๆนะครับยางดอกแน่นๆนะครับยางก็แพงล้อก็แพงนะครับคุณดูสะพานยางนี่ยังอยู่อยู่เลยสะพานยางเนี่ยไอ้ติ่งเนี่ยเขาเรียกสะพานยางถ้าวิ่งเยอะๆเนี่ยพวกนี้มันจะสึกไปก่อนนะครับเพราะว่ามันแหลมเกินยางออกมาเนาะแปลว่าอะไรรถเขาไม่ได้วิ่งรถเขาจอดอย่างเดียวเหมือนรถเขามีไว้โชว์มีไว้ออกงานอย่างเดียวนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยยังไม่แตกเลยนะครับอาจจะมีสีของแต่งซีดไปบ้างตามกาลเวลาแต่ดูแล้วคมล่องตรงสวยกริบนะครับชุดแต่งแท้นะครับผมไม่รู้จะหาคำติมันตรงไหนเลยนะครับกระจกนะครับมองข้างก็เป็นกระจก M นะครับคันนี้กระจกมองข้างเป็น M เป็นกระจกเล็กนะครับตัดแสงนะครับเป็นกระจกเล็กตัดแสงนะครับมองไปแล้วจะเป็นสีฟ้าหน่อยใช้งานสบายนะครับคันนี้ประตูก็มีน้อยไปหน่อยมีแค่2ประตูเองอยากได้4แต่มี2ประตูเองเนี่ยเปิดปุ๊บกระจกหดให้เพื่อนดูใหม่ เปิดปุ๊บกระจกยังหดอยู่เลยนะครับ ปิดปุ๊บกระจกขึ้นมาแนบกับซีลยางขอบบนหาไม่ได้นะครับสภาพนี้ E36 2 ประตูเนี่ยสภาพนี้ไม่ 90,000 ทุกอย่างยังใช้ได้แบบนี้ผมมั่นใจว่าผมหาไม่ได้หายากมากมาเรามาดูไหนเปิดแล้วเรามาดูภายในกันก่อนนะครับคุณดูแผงข้างประตูนะครับแผงข้างประตูทุกชิ้นส่วนคุณดูเบาะนะครับสวยเดิมนะครับกิ๊บกิ๊บคุณดูมือจับประตูดีกว่า เนี่ยยังเป็นหนังแท้โรงงานมือนี้ยังไม่ลอกเลยนะครับมือเปิดยังไม่ลอกเลยนะครับสวยกริบนะครับเอ้ยจะดูประตูหลังแต่ว่ามันเปิดไม่ได้อ่ะนี่ให้ดูน็อตตรงนี้นะครับไม่มีรอยขันนะครับน็อตแก้มยังเดิมอยู่นะครับเดิมกริปนะครับน็อตแก้มน็อตประตูนะครับไม่มีรอยขันเดิมสนิทนะครับผมรับประกันให้เลยว่าหาสวยกว่านี้ไม่ได้อะในไทยอะไม่มีแล้วยกเว้นรถอยู่กับเจ้าสัวบางท่านอันนี้ยังไม่ได้เห็นไงยังตอบไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันครับว่าข้างหลังเนี่ยสภาพคมสภาพแผงหลังข้างหลังเขาจะเป็นยังไงนะครับคุณมาดูไฟท้ายเขาคมเงากริบโลโก้ BM สลักชัดเจนนะครับไม่มีหมองไม่มีหม่นเลยนะครับโลโก้หลังนะครับสวยนะครับเงาถัดมาทางนี้จะเห็นโลโก้ครับ 318i นะครับชัดเจนนะครับแล้วก็ห้อย S ตัวโตๆเลยนะครับว่ารถเรานะครับเป็น2ประตูนะครับเป็นสปอร์ตนะครับคุณดูชุดแต่งด้านหลังสีของแต่งเนี่ยสีดำเนี่ยยังคมเงากริบรอยไม่มีเลยนะครับคันนี้เนี่ยแต่งแค่สวยงามนะครับไม่มีการแต่งเพื่อแรงเพื่ออะไรนะครับแต่งสวยงามธรรมดาเลยนะครับประตูท้ายเนี่ยเปิดได้สบายมากนะครับอันนี้ ของที่พี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมาเคมศูนย์มาสายพานเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ทุกเส้นวาล์วอะไรสักอย่างเปลี่ยนมาแล้วเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับพี่เขาใส่มาให้ด้วยที่ใส่ซีดีข้างหลังของโซนี่ก็ยังอยู่นะครับ สวยงามใช้ได้นะครับ คุณดูพรมสวย กล่องเมดคิดนี่เคยเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอแลดแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยตัวยายังอยู่ครบนะครับไม่เคยได้ใช้นะครับ นี่ยางอะไหล่เขา ยังสวยเป็นยางเป็นล้อเดิมนะครับยังอยู่แม่ลงแม่แรงอุปกรณ์นะครับมีครบหมด ดูด้านหลังไปด้วยเลยนะครับสีเขียวเหนียวซับเดิมๆนะครับขอบประตูเนี่ยคุณดูน็อต นะครับไม่ขยับนะครับ อันนี้ติ๊กเกอร์นี่เก่าจนดำเลยนะติ๊กเกอร์โรงงานแปะเก่าจนดำเลยนะ น็อตเนี่ยครับไม่ขยับนะครับ สติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่นะครับแตกล่อนดำ โลโก้ชัดเจนนะครับออก Millennium Auto นะครับ ถามว่ารถต้องทำอะไรบ้าง ไม่ต้องทำอะไรครับเอาไปเช็คระยะต่อปกติครับขับได้ปกติผมลองแล้ววิ่ง190สบายๆออกตัวช้านิดหน่อยเพราะว่า body รถตัวนี้หนักมากนะเป็นเหล็กเต็มๆตันๆเลยนะครับชนกับรถอ่ะผมบอกเลยว่ายากอ่ะคันอื่นอ่ะจะเอาคันนี้บุบยากแต่อย่าไปชนนะเสียดายนะครับเดี๋ยวมาดูด้านขวากันบ้าง กระจกเฮ้ยใช้ได้ข้างเดียวหรือเปล่านะครับ ข้างขวากระจกผมก็ลดนะครับ ปิดกระจกผมก็ขึ้นเหมือนเดิมให้ดูภายในนะครับ มองข้างนะครับใช้งานได้ปกตินะครับทั้งสองข้างรับประกันให้ผมลองใช้แล้วนะครับพวงมาลัยคุณดู รอยนี่แทบจะไม่มีนะ เบาะเนี่ยไม่ทรุดเลยนะไฟเนี่ยปุ่มไม่มีลอกเต็มๆแน่นๆแอร์เนี่ยปรับใช้ได้ปกตินะเย็นๆเดี๋ยวดูเบาะหลังกันบ้างนะคันนี้มันยากนิดนึงนะครับ เบาะเนี่ยไม่น่าจะเคยมีคนนั่งหลังเลยมั้งน่าจะนั่งกันอยู่แค่2คนนะครับไม่น่าจะมีคนนั่งหลังนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันในรถดีกว่าฟัง feeling เวลาอยู่ในรถเนี่ยหน้าบ้านผมเนี่ยทำถนนอยู่เสียงดังๆแบบเนี้ยนะ เดี๋ยวไปดู feeling กันว่าในรถจะเงียบขนาดไหนนะครับรถเก่า20กว่าปีเนี่ยเดี๋ยวไปเจอในรถครับ วิทยุนะครับอย่างที่ได้ยินไปในตอนแรกเลยใช้งานได้ปกติตอนนี้ผมปิดวิทยุไปแล้วนะครับเปิดปิดใช้งานได้นะครับนี่ปิดได้นะแอร์เปิดปิดช่องลม ใช้ได้นะครับปรับขึ้นลงใช้ได้นะครับแอร์เย็นนะครับโอ้เย็นจริงด้วยเย็นสบายเลยโหมดการขับขี่นะครับมีโหมดสปอร์ตนะครับมี eco นะครับมีโหมด M เนี่ยไม่แน่ใจว่าขับยังไงนะไม่เคยใช้เลยนะครับหัวเกียร์เนี่ยเดิมโรงงานนะครับมีรอยหลุดลอกนิดหน่อยนะครับผมถามพี่เขาทำไมไม่เปลี่ยนเขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนมันไม่เดิมเขาให้คำพูดนี้เลยถ้าเปลี่ยนแล้วมันไม่เดิมพี่ชอบเดิมๆนะครับถ้าใครอยากให้เปลี่ยนอยากให้ทำได้นะครับแต่ว่าผมจะยืนของเดิมไว้ก่อนนะคือเพื่อนๆบางคนชอบแบบเดิมๆกิ๊บๆเลยนะครับตัวหนังสือนะครับของการเปลี่ยนเกียร์เขาเนี่ยไม่มีลอกสวิตช์กระจกไม่ลอกนะครับไม่ลอกเลยนะครับไม่มีอะไรลอกเลยนะครับ แอร์ใช้งานได้ปกตินะครับแยกซ้ายขวานะครับอุณหภูมิซ้ายขวาเนี่ยปรับไม่เท่ากันได้ผมขี้หนาวผมก็ปรับให้ร้อนคนซ้ายขี้ร้อนจะปรับให้หนาวก็ได้นะครับเดี๋ยวเราดูนี่ เก๊ะนะครับ ใช้งานได้ปกติ book service มีนะครับ ภายในหลังคานะครับสภาพกริบนะครับ ไม่มีตกท้องช้างนะไม่มีห้อยนะครับ อันนี้ของเดิมนะครับเชื่อว่าเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนใหม่จะต้องดีกว่านี้ต้องดูใหม่กว่านี้นะครับนี่ดูเดิมเอ้ยแล้วรถมันขับได้จริงเปล่านะเดี๋ยวผมพาไปลอง ผมลงเนินให้ดูก่อนเลย เนี่ยข้างหน้าเนี่ยรถเนี่ยเมื่อกี้เสียงดังๆที่ได้ยินเนี่ย คุณนั่งแล้วคุณได้ยินไหมในเนี้ยเงียบนะ นี่รถปี 2000 นะผมบอกเลยคันนี้จอดในร่มนะซีลยางดีกว่าซีวิกประมาณ 90% ที่ผมซื้อมาขายเนี่ยถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยขับไปนะครับไม่มีสั่นนะครับไม่มีสะบัดนะครับรถขับปกติเลยนะครับรถเก่าปี 2000 แต่ว่าไมล์ 98,000 เนี่ยมันเป็นยังไงวะซื้อไปกลัวซ่อม เนี่ย คุณซ่อมอะไรผมถามเลยเดี๋ยวผมปล่อยมือขับรถด้วย 80นะครับ90แต่ว่าต้องเบรกแล้ว ต้องเบรกแล้วนะครับเนี่ยเบรกนิ่มๆรถปล่อยมือเบรกยังไม่ขยับเลย ขนาดถนนไม่ดีนะ ถามว่าเอ้ยกินน้ำมันกี่กิโลลิตรผมวิ่งมาประมาณ700โลกินน้ำมันประมาณเฉลี่ยนะถ้าในเมืองผมมองว่ากินในเมืองน่าจะมี9โลลิตรนะแต่ต่างจังหวัดวิ่งลอยตัวเนี่ย13โลลิตรพอไหวนะครับแต่ถ้าคุณวิ่งลอยตัวลอยตัวอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ออกตัวบ่อยมันก็จะไม่กินนะครับเพราะว่ารถเนี่ยรถรุ่นเก่าๆเนี่ย body เขาหนักมากประตูเนี่ย ประตูมันหนักอึกเลยนะครับ ปัดน้ำฝนใช้ได้ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ย ปัดน้ำฝนใช้ได้หมดนะครับ คุณดูฟิล์มลามิน่าใหม่กิฟเนี่ยแดดเปรี้ยงๆเดี๋ยวผมเปิดกระจกให้ดู แดดเปรี้ยงๆเนี่ย ข้างในเย็นๆแทบไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยเนี่ยกระจกซ้ายขวาใช้งานได้ผมให้ดูระหว่างรอไฟแดงนะครับกระจกข้างเดี๋ยวปรับกระจกข้างให้ดูนะ เนี่ยใช้งานได้หมดนะกระจก M นะซ้ายขวาใช้งานได้หมด ขวาไม่รู้เห็นไหมเดี๋ยวผมปรับไปดู กระพึบกระดึบนี่สภาพนี้ไม่มีอีกแล้วนะคันนี้นะเอาเท่าไหร่ดิ ลงทะเบียนในเว็บตลาดรถมีคันหนึ่งขายอยู่699 689 698อะไรประมาณเนี้ยคันนี้ผมเอาไปเลยพร้อมทะเบียนผมให้ไปเลย669ซื้อสดเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์คิดว่าจัดได้แต่ไม่ค่อยแนะนำนะครับแล้วก็คงจัดได้ไม่เต็มด้วยคงห่างอาจจะต้องมีดาวหลายแสนนะอาจจะจัดได้ต้องลองถ้าลูกค้าประวัติเครดิตดีเนี่ยเขาให้จัดอยู่แล้วแหละแต่ถ้าลูกค้าธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาอาจจะไม่รับนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเอาไปก่อนนะครับ669โอนให้นะครับเนี่ยไฟผมมั่นใจว่าเปิดก็ยังติด ไม่ได้เตรียมด้วยเปิดก็ยังติดอยู่นะ ติดทุกดวงด้วยรถสภาพนี้นะครับหาไม่ได้แล้วนะครับขอคนที่รักรถนะครับราคาอย่าต่อรองกันเลยนะครับผมให้ไปเลย669ทะเบียน669เหมือนกันตามทะเบียนเลยนะครับเลขสวยๆใน EP หน้านะครับจะเป็นรถอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ไปก่อนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับทีมงาน Jewautocar นะครับในการหารถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้นะครับมาให้เพื่อนๆได้เชยชมนะครับใน EP หน้าครับจะเป็นเรื่องอะไรไว้เจอกันครับสวัสดีครับ